ສະບາຍດີເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ເຮົາຈະມາສອນວິທີການໃສ່ຂອບເອກະສານເນາະ ໃນລັກສະນະແບບນີ້ເນາະ ເຫັນບໍ່ ເຮົາຈະໃສ່ແບບນີ້ເນາະ ແລ້ວເຮົາມາຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະວ່າເຂົາຈະເຮັດແບບໃດເນາະ. ກ່ອນອື່ນເຮົາຕ້ອງເປີດໜ້າໃໝ່ກ່ອນເນາະ ເພື່ອວ່າຈະເຮັດໃຫ້ມັນເປັນແບບນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ເປີດໜ້າໃໝ່ ເປີດມາເນາະ. ໂອເຄ ເມື່ອເປີດໜ້າໃໝ່ມາ ດຽວໃຫ້ເຮົາຈະມາບອກວິທີສຳລັບຜູ້ທີ່ບໍ່ຮູ້ວິທີການກອບເນາະ ກໍຈະມາຮູ້ນຳກັນເລີຍເນາະ. ເຮົາຈະມາກວມເນາະ ເພື່ອວ່າກອບເອົາໜ້ານີ້ໄປໃສ່ໜ້ານັ້ນເນາະ. ກວມຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຄລິກເມົາສ໌ກວມ ກົດເມົາສ໌ຄ້າງໄວ້ແລ້ວກໍກວມ ຫຼືວ່າເຮົາບໍ່ຢາກກົດໃນເມົາສ໌ ເຮົາກໍກົດ Control บวกกับ A เนาะ ก็สามารถกวมได้ แล้วก็คลิกเมาส์เบื้องขวาบาดหนึ่ง แล้วก็มาเลือก Copy เมื่อเลือกแล้วเราก็มาเปิดหน้าที่เราเปิดรอท่าไว้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เอาเมาส์มาคลิกใส่ แล้วก็คลิกเมาส์เบื้องขวาบาดหนึ่ง แล้วก็กดตัวนี้เนาะ เห็นบ่ ตัวคำว่า Paste Option นี่เนาะ ก็กดตัวทำอิฐเลยเนาะ โอเค เห็นบ่ เอกสารดังกล่าวที่เราก๊อปก็จะมาหน้านี้เนาะ สำหรับมื้อนี้แม่นเราจะมาสอนวิธีการใส่ ก่อนอื่นที่เราจะใส่ขอบเอกสาร เราต้องไปตั้งกำหนดขอบเจียก่อนเนาะ เราต้องเข้าไป Page Layout เนาะ เพื่อเข้าไปกำหนดขอบเจียก่อนเนาะ ทีนี้เนาะ มาคลิกเข้า Page Layout แล้วมาคลิกเข้านี้เนาะ เห็นบ่ คลิกเข้า แล้วเรามาเลือกสำหรับเบื้องเทิงก็สองเนาะ เบื้องก็สอง เบื้องซ้ายก็สาม นี่ก็สองเนาะ เห็นบ่เนาะ เทิงลุ่มซ้ายขวาเนาะ จังซี้เนาะ เห็นบ่ เมื่อเราเลือกแล้วได้ตามที่เราต้องการเนาะ ทุกๆครั้งเอกสารเนาะ อันนั้นแม่นให้เราใส่เบื้องซ้ายแม่นสามเนาะ เพื่อว่าสำหรับ เพื่อเราใส่เข้าหัว เพื่อเราจะเข้าหัวเนาะ มันจะสวยงามเนาะ เมื่อเราเลือกแล้วเรามากดโอเคเนาะ นี่ บัดนี้เราจะมาใส่ขอบเอกสารคือเบื้องเทิงเนาะ ให้เรามากดเข้าตัวนี้เนาะ โอเค แล้วให้เรามาเลือกอยู่ตัวนี้เนาะ คลิกเข้านี้ แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาเนาะ เห็นบ่เนาะ มันจะมาอยู่ที่บนนี้เนาะ เห็นบ่ จักภาษาอังกฤษก็อ่านบ่เนาะ นี่เนาะ แล้วก็ให้เรามาเลือกอยู่บน เห็นบ่ เป็นลูกศรสีลง คลิกเข้า เราก็เลือก เลือกขอบ เลือกขอบเอกสารเนาะ <laughs> บ่แม่นขอบ ตามที่เราต้องการได้เลยเนาะ เราจะมักแบบใดเราสามารถเลือกได้ตามใจเราเลยเนาะ เอาตัวอย่าง เอา ສົມມຸດວ່າເຮົາເອົາຕົວນີ້ເນາະ ເຫັນບໍ່ เฮาคลิกเข้า เมื่อเฮาเลือกแล้วเฮาก็คลิกโอเคเนาะ ทุกๆครั้งเวลาเฮาใส่ขอบเอกสารแบบนี้เนาะ เห็นบ่ ก็แม่นอยู่เฮาตั้งเฮาตั้งเฮากำหนดขอบเจียเนาะ เบื้องนี้สามแต่ว่าเวลาเฮาใส่มันจะเห็นบ่ยับออกมาคือเก่าเนาะ แล้วเฮามีวิธีแก้ไขปัญหาดังกล่าวเนาะ ให้เฮากดเข้าอยู่บ่อนเก่าก็คือบ่อนเฮาสิไปใส่ขอบเอกสารเนาะ เฮากดเข้า กดเข้าบาดหนึ่งแล้วให้เฮาเลือกอยู่ option เนาะ เห็นบ่ ให้เฮามาเลือกอยู่บ่อนนี้เนาะ เห็นบ่ ภาษาอังกฤษอ่านบ่เก่งปานใดเนาะ ให้เฮามาคลิกอยู่บ่อนลูกศรสีลงนี่เนาะ แล้วมาเลือกอยู่ text เดี๋ยวเฮาก็กดโอเค โอเคอีกอยู่นี่ เห็นบ่ เอกสารของเราก็จะอยู่ในตามที่เรากำหนดขอบเจียที่ว่าเรากำหนดไว้ชุดก่อนเนาะ เห็นบ่ก็จะสวยงาม เห็นบ่เนาะแหมแล้วสำหรับการใส่ขอบเอกสารเนาะก็แม่นเบิดเพียงส่ำนี้เนาะ ขอขอบใจ